ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนกว่า 50 คน ลงพื้นที่ตรวจดูความเรียบร้อยและความคืบหน้าของการติดตั้งกล้อง CCTV และไฟฟ้าส่องสว่าง ในพื้นที่จุดเสี่ยงบริเวณใต้สะพานพุทธ ตามนโยบายมหานครแห่งความปลอดภัย ที่มีเป้าหมายจะทำให้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองแห่งแสงสว่างและปลอดเหตุอาชญากรรม
ก็ส่วนใหญ่ได้มีการดำเนินการ ติดตั้ง ไฟส่องสว่างและกล้อง วงจรปิดในพื้นที่ดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนในระดับหนึ่งก็มีความพึงพอใจ ถึงแม้ว่าในพื้นที่บางพื้นที่ ผมเองก็ยังมีความกังวลนะครับ แต่สถานการณ์ดีขึ้นเยอะครับ
โดยการลงสำรวจพื้นที่และความคืบหน้าในครั้งนี้ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เริ่มออกตรวจจุดเสี่ยงตั้งแต่บริเวณสะพานพุทธ บริเวณหน้าสำนักเทศกิจ บริเวณถนนพญาไม้ ไปจนถึงบริเวณรอบวงเวียนใหญ่ และแต่ละที่กล้อง CCTV ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งกล้อง CCTV ตัวนี้จะเชื่อมสัญญาณไปยังศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และสถานีตำรวจนครบาลในท้องที่แบบเรียลไทม์ บริเวณใต้สะพานพุทธนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดในกรุงเทพมหานครครับที่มีความเสี่ยงในการเกิดเหตุอาชญากรรม เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เปลี่ยวและก็ไม่ค่อยจะมีแสงสว่างสักเท่าไหร่นักทำให้ผู้คนนั้นไม่ค่อยกล้าที่จะใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางสัญจรครับ จากการสอบถามประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณสะพานพุทธก็พบว่า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุอาชญากรรมอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่มีกลุ่มวัยรุ่นมักจะมารวมตัวเพื่อทำการมั่วสุมกันอยู่เป็นประจำ
พี่สาวผมถูกกระชากใต้สะพานเนี่ยตรงเนี้ย พี่สาวผมแท้ๆนะ มือเนี่ยแตกตอนนี้มือใช้การไม่ค่อยได้ดีเลย ไปรักษาพระมงกุฎอยู่ กระชากที่ใต้สะพานพุทธเนี่ยตรงป้ายรถเมล์เนี่ยแหละมันไม่กระชากเปล่ามันยิงด้วย
ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีจุดเสี่ยงถึง 283 จุด ซึ่งขณะนี้การติดตั้งไฟฟ้าเพื่อส่องสว่างและกล้อง CCTV ได้ดำเนินการเสร็จไปแล้วกว่า 80% ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้กรุงเทพมหานครเป็นนครแห่งความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชน เอกลักษณ์นามวงศาและวันลบพุทธิพันธ์พืชถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ข่าว5หน้า1รายงาน